พี่กัปตันว่าไง
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะครับทุกท่าน
นี่เหรอ
ช่องแม่โจ้ กกอกนะคะ มาเยอะแยะเลยนะคะ
กินได้เลย
แค่นี้เหรอ
ครับผม
ได้อะไรมีอะไรบ้านเล็กบ้านน้อย
ไม่มีครับไม่มีครับ
อืม
เลี้ยงลูกชิ้นครับเรียกมาเลี้ยง
ลูกเล็กลูกน้อย
เล็กลูกน้อยโอ้
อันนี้มันลูกใหญ่ อันนี้มัน
เชิญนั่งครับเชิญนั่งทุกคน
อันนี้มันลูกเล็กนะคะ
กินได้ทุกคน
เหมือนพี่นับจำกัดคนว่าคนละหนึ่งไม้
เออเหมือนมันยังไง
ลูกน้อยนะครับ
ลูกชิ้นผมเลี้ยงเองครับผมกินเลยครับ
กัปตันเลี้ยงลูกชิ้นนะคะ
ครับเลี้ยงเต็มที่ครับ50 บาท
มีผักกลับด้วย50 บาทเต็มที่เลยนะ
แต่บ้านเล็กบ้านใหญ่ไม่
3,000รอก่อน3,000รอก่อน
ข่าวแว่วๆอะไรนะข่าวแว่ว
ไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าผมเรียกมากินลูกชิ้น
ๆโอ้อาจจะ
หูแว่วไปหมดแล้ว
กินกินกิน
กินก่อนเลยครับเงินยังไม่ได้จ่ายครับ
ใครกินเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น
คอยบอกเกี่ยวเด้อ
เงินยังไม่ได้จ่ายครับ
เอามาจ่ายเลย100ไม่อิ่มนะแค่นั้นนะ
อันนี้50 บาท
ใช่ไหมละเออ
ใช่ ของเขาอร่อย50 บาทพอกินหรอกอร่อยนะของยายพี่จู้นะ
อันที่เรียกมาเนี่ยเรียกมากินลูกชิ้น
ใช่ครับ
กินแล้วก็จ่ายใครจ่ายมัน
ใช่ครับผม
เรียกมาทำคอนเทนต์กินลูกชิ้น
กินเสร็จแล้วก็จ่ายใครจ่ายมัน
ครับผม
ขนาดลูกพี่เราไปเฝ้าพระอินทร์นะ ไม่ได้หรอกโอ้โห
พี่ไปเฝ้าพระอินทร์ยังต้องตื่นเลยเหรอ
ตื่นมานะครับ
พี่ออกกำลังหลับอยู่นะ
ดีมากนะ
อืม
โอ้โห
พอได้ยินเสียงได้ยินเสียงว่าเล็กๆน้อยๆมาเลยใช่ไหมที่ไหนได้มาเจอกินลูกชิ้นเลยนะคะ
ตามมาเลย
วิ่งอย่างเร็วเลย
เนี่ยลูกชิ้นนะยายของพี่โจ้นะกำลังย่างสดๆร้อนๆเลย
ย่างเลยนี่ย่างอีกแล้ว
อ๋อนี่บ้านใครนี่บ้านใคร
อ้าวบ้านผู้สาวกับบ้านผู้บ่าวตัว
ย่างสดก็ส่งมานะครับ
อืม
เราก็นั่งกินกันตรงนี้นะ
ร้อน
กัปตันเป็นเจ้าภาพครับวันนี้เลี้ยงเต็มที่ครับ50 บาท
ใครกินแล้ววางไม้ไว้ตรงหน้านะคะ เพราะว่ากัปตันจะดูว่าใครกินเยอะกินน้อยไงจะได้จ่ายเอง
สรุปไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
เป็นคลิปกินลูกชิ้นครับผม
ไปพี่อ๋อไปเฝ้าพระอินทร์ต่อ
เป็นคลิปกัปตันเลี้ยงลูกชิ้นดีกว่าเนาะ
พี่อ๋อบอกว่าไปไม่ได้ยังไม่อิ่มพี่อ๋อบอก
ครั้งแรกกัปตันเลี้ยงลูกชิ้น
เห็นบอกว่าแบบนี้เขาบ่มากินอยู่นี่
ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าไม่พอเราก็ค่อยกินข้าวเอาถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวกินข้าวเอาอันนี้ก็คือเราก็กินกันพอได้สนุกสนานกันนะครับกินด้วยกัน
นะคะย่างใหม่
อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน
เมื่อนี้นะเห็นบ่แดดกับฝนตก
ตอนแรกก็ว่าจะเลี้ยงแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทันได้จ่ายเงินของหมดแล้ว ก็เลยเนาะนี่แหละ
น่ากินไม้เดียวนะ
ครับผม
พี่กินสองไม้อีกแล้ว
เดี๋ยวก็10 บาทครับผม
แมนบ่
ผมกำลังง่วงนอนอยู่ ได้ยินค่ะแมวต่อยเรียกมา อะไร
อืม
ใครบ้านเล็กบ้านน้อย
ไม่มีครับผม
ไม่มี
ค่อยบอกว่าลูกชิ้นเล็กลูกชิ้นน้อย ลูกชิ้นลูกใหญ่ลูกชิ้นลูกเล็ก
เดี๋ยวว่าเราหูฝาด
ชอบลูกเล็กลูกน้อย
โอ้ เขาคิดแค่อย่างเดียว
โอเคนะครับด้านนอกเราไปดูด้านนี้นะ
อันนี้คลิปจริงๆปะ
ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครั
คลิป ขอบคุณ
บไม่มีอะไรนะครับเนาะ
กัปตันนะคะที่เลี้ยงลูกชิ้นเนาะ
ขอบคุณนะครับกัปตันดัมซิ่งนะครับที่เลี้ยงลูกชิ้นนะครับ
เลี้ยงเหมือนไม่เต็มใจเลี้ยงเลย
ไปเอ็มถอยรถมาเลย
เดี๋ยวเอามากินไปแล้ว
กินไปก็ติดคอไป
อ้าว
ฮะอะไรนะถอยรถมาเลย
ว่าไปแล้ว
อะไรครับ
ของฝากฝาก
อะไรถอยรถมาเลยครับ
จะเอ็มได้ยังไงล่ะ
ไม่จะมาเอาหน่อไม้กลับบ้านเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ไปต่อนะคะว่าจ่าเอ็มไปต่อจ่าเอ็มเลยนะคะ ต่อจ่าเอ็มเลยนะคะ
เดี๋ยว
นะคะ
มีทั้งฝากจ่าเอ็มฝากขวดปาล์มแล้วก็จ่าอาร์ตด้วยแล้วก็ฝากปู่กับ
หน่อไม้ไล่ใช่ไหมหน่อไม้ไล่นะหน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่นะครับ
หน่อไม้ส้มก็มี
ชุดที่เอาไปกระสอบสองกระสอบวันนั้นมั้งคล้ายๆกันไหม
ใช่กันมีชื่อเรียบร้อย แล้วก็มีหน่อไม้ส้มฝากคนละสองกระปุก ให้จ่าเอ็มสองจ่าอาร์ตสอง
เดี๋ยวพี่เลี้ยงไอติมน้องมาเลี้ยง
ไอติมทิพย์อีกแล้ว
มาแล้วมาดู
ไอติมทิพย์อีกแล้ว
เลี้ยงไอติมนะคะเดี๋ยวเลี้ยงไอติมค่ะ
โอ้มาเดี๋ยวยังไม่มา
โอ้
เดี๋ยวไปเอารถมานะ
ทิพย์
ไปเอารถมา
จะเอ็มไปเอารถก่อน
มาต่อยไปเอาปลาแดงมาขายให้จ่าอาร์ต
ด้านไหน
จ้า
อ้าวฟังเลยก็ยังไม่ได้หยุดนะ
ถ้างั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้ กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวไป
สวัสดีค่ะ ตามคลิปหน้าได้เลยนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ